โรงเรียนยางคำวิทยา โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลยางคำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด มีหมู่บ้านในเขตบริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านยางคำ หมู่ที่ 1 บ้านขี้เหล็ก หมู่ที่ 2 บ้านดอนไร่ หมู่ที่ 7 และบ้านหนองเหล็ก หมู่ที่ 10 นายสุทิน อักโข ผู้อำนวยการโรงเรียนยางคำวิทยา ได้กำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานปีการศึกษา 2563 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และขยายโอกาส ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 223 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน ผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ถึง 30 กันยายน 2563 ของนายสุทิน อักโข ดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนยางคำวิทยาจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ทั่วถึง มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้บูรณาการให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และสำนึกความเป็นไทย จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน อนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พัฒนาบุคลากรเป็นครูมืออาชีพที่ได้มาตรฐานการบริหารให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนจึงมีมาตรการป้องกันดังนี้ มีการคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าสถานศึกษา สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย จัดจุดล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์ จัดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร ลดเวลาทำกิจกรรม ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวางแผนนิเทศติดตาม และดำเนินการนิเทศจัดการเรียนรู้ตามแผนการนิเทศ โรงเรียนมีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย โรงเรียนมีระบบและการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้อย่างพอเพียง ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบและการดำเนินการตามระบบจัดการ งบประมาณการเงินและสินทรัพย์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนทางราชการ มีความเป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลังของโรงเรียน มีการกำหนดมาตรฐาน ภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างพอเพียง เหมาะสมและเป็นระบบโรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบท และจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ การคัดกรอง และเยี่ยมบ้านนักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ดำเนินการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้อำนวยการที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดจนเป็นผู้นำในชุมชน ในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของโรงเรียน ตามนโยบายประสบความสำเร็จทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ ด้านปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม มีการปฏิบัติตนตามระเบียบ และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ